ตอนนี้เอ่อพี่ไปมูอยู่ไหนอะไรยังไงนี่แหละ พี่บอกเคล็ดลับให้ของมูพี่อะมันมีมาตั้งแต่ห้าหกปีแล้วอ่าพกติดตัวตลอดก็คือกระเป๋าสตางค์เศรษฐีคุณกิ่งอ่าใช้คนเดียวไม่พอใช้กันทั้งบ้าน หนูเริ่มจากการเป็นตัวแทนเนี้ยมันจุดประกายไฟในตัวจากที่คุณกิ่งบอกว่า เฮ้ย ให้ทุกคนร่วมแคมเปญนี้สองเดือน ก็คือโพสต์ใน Facebook หรือช่องทางใดๆก็ได้หนึ่งโพสต์นะคะห้าบาทนะคะหนึ่งต่อวันนะคะ วันละห้าโพสต์ ห่างการโพสต์ละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอ่ะได้ละห้าบาทนะคะ ต่อโพสต์นะ แล้วก็เฮ้ยทำคลิปคลิปลงช่องทางไหนก็ได้ จะเป็นช่องทางใดก็ได้นะคะอ่าคลิปละสามสิบนะเห็นตังค์ปะอ่าต่อไปนะคะไลฟ์สดชั่วโมงละหนึ่งร้อยทุกคนค่ะ ด้วยความที่เราจิตวิญญาณในความแบบเงินเงินเงินอยู่ตรงไหนฉันได้หมดนะคะ เออ แล้วซึ่งมันไม่ได้ยากเลยใช่ปะเรามีมือถืออะเราใช้เป็นประโยชน์ดี แล้วตอนนี้พี่จะถอยโทรศัพท์เครื่องนี้มาเพื่อเอามาทำมาหากิน เช่นทำคลิปที่ร้าน เอามาไลฟ์สด เอามานู่นนี่นั่น แต่ตั้งหลักอยู่ไง พอเจอคุณกิ่งโพสต์วันที่ห้าเดือนสิบแค่นั้นแหละ ทุกคนกิ่งมีแคมเปญให้ร่วมเท่านั้นแหละ ตาลุกวาวเป็นประกายเลยค่ะว่า เฮ้ยฉันรู้แล้วว่าไพ่ที่เปิดออกมาแล้วบอกว่าฉันจะมีเงินทุกช่องทาง ฉันจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันมากมายก่ายกองมาจากอะไร เออ คือแบบว่ารู้เลยว่านี่เหรอวะตัวตนที่แท้จริง เออ เธอเหมาะแล้วกับการอยู่แบรนด์ เค เค นะคะ แม้ว่าเธอจะไม่ได้ออกมาแสดงปั้นจิ้มปั้นเจ๋ออะไรมากมาย แต่เธอยังคงมีลูกค้านี่ที่หลั่งไหลมาจากช่อง YouTube ของเธอไม่ขาดสายเลย และอันเนี้ยเขาไม่ต้องสต็อกของนะทุกคนเขาไม่ต้องสต็อก เขาแค่มีใจมีไฟในตัวเอง เออ แล้วทุกวันนี้เหมือนพี่ชาหายไปสองปีแล้วแบบมันมันมันมีความเจริญมากขึ้นในเทคโนโลยีเข้าใจปะมันสามารถตัดคลิปใส่เพลงใส่เอฟเฟกต์ทุกอย่างได้เลย ดี เทคโนโลยีทุกวันนี้มันดีมากทุกคนคะ อืม นั่นแหละ ก็เป็นจุดเริ่มต้นจากวันนั้นเลย ห้าเดือนสิบ คุณก็บอกว่า ห้า สี่ สาม สอง สิบเจ็ดนาฬิกาเริ่ม เราก็เริ่มโพสต์เลยหนึ่งโพสต์แรก เราโพสต์ไปเสร็จกลับบ้านเราตัดคลิป YouTube อ่ะ วันนี้คุณกิ่งบอกว่าเอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้ก่อน เฮ้ยมันแบบมันดีอ่ะ มันปลุกไฟในตัวเราแล้วมันแบบมันได้ตังค์ด้วยอ่ะ ประเด็นคือ อ่ะ เราโพสต์นี้เราก็ได้เป็นรายได้หนึ่งช่องทางแหละ แล้วถ้าเราเรามีลูกค้าแบบทักมา inbox เราอีกอ่ะ ใช่ไหมเราก็ได้อีก ซึ่งมันไม่ต้องสต็อกของเขามีทีมงานมี dealer มีมีเพจละมีอะไรส่งให้ ดังนั้นไม่ได้มีมิจฉาชีพแน่นอน ถ้าสั่งของกับ เค เค พิชาจะได้ของคุณกิ่งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ ฟันธง <laughs> นะคะ เออ นี่ไงกลับมาแล้วเว้ยกลับมาแล้วเว้ยนะคะแล้วเราก็จะมานั่งพูดคุยบอกเล่ากันอาจจะวันละนิดวันละหน่อยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังมีระดับเครื่องประดับมีมนต์นะคะ ว่าเออมีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้มันมีหลาย item มากที่ให้เรา จับจองให้เราซื้อหา หลายๆคนบอกว่า กระเป๋าแพงจังเลย เดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเก็บตังค์ก่อนนะคะ ได้ค่ะ ตอนนี้มันมีหลายคอลเลกชันมีหลายแบบมากเลยให้ติดตามนะ เดี๋ยวพี่ชาจะพยายามแบบลงไว้เยอะๆ หรือทุกคนไปติดตามที่เพจของขลังระดับเครื่องประดับมีมนต์ก็ได้นะคะ ที่นั่นก็จะมีมีหลายแบบเลยหลายคอลเลกชันเลยลงไว้นะคะ ให้เราไปเลือกซื้อหากันได้เนาะ แล้วก็ใน ไลน์ แอดมีมนต์ของคุณกิ่งด้วยนะคะ ในนั้นก็จะไปจิ้มปุ๊บเด้งได้เลย คุณจะสั่งแบบโอนเลยหรือว่าคุณจะสั่งแบบเก็บปลายทางมีหมดค่ะ รับรองว่าคุณมาฟังช่องทางนี้ช่อง เค เค พิชามีมนต์กับเพจของขลังมีระดับเครื่องประดับมีมนต์คุณได้ของแท้ไปแน่นอน จ้ะนะคะ แล้วก็ หนูก็เข้าใจลูกค้านะ บางทีอ่ะลูกค้าน่ะทักมาโทรมาหาเรา แล้ว เอ่อ ลูกค้าด้วยความที่เขาเจอประสบการณ์ที่มันไม่ดีมา เขาสั่งของแบบเก็บปลายทางแล้ว แล้วแบตเหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่ถึงชั่วโมงแน่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ อืมเราวันนี้เราเอามาทำความรู้จักกันก่อนเนาะมาทำความรู้จักกัน ใครเข้ามาทีหลังมาฟังก็ค่อยมาคอมเมนต์กันนะคะ พูดคุยกันได้เนาะไม่เป็นไร ไม่ติดค่ะ ขอแค่ให้มา กดดาวให้ก็ได้ กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ได้หมดค่ะ ทุกวันนี้ไม่ต้องบอกกดไลค์กดแชร์เนาะทุกวันนี้บอกกดดาวให้หน่อยค่ะอย่างเงี้ยเหรอ เออ นะ มันเปลี่ยนใหม่แล้ว โลกเทคโนโลยีทุกวันนี้นะคะ เออ นะ อ่ะ แล้วก็ ก่อนที่หนูจะมาเป็นตัวแทนแบรนด์ เค เค หนูก็แบบติดตามไปเจอช่องมูไนท์ก็แบบกระเป๋าสตางค์อะไรก่อน ทำไมแบบ เฮ้ยเปลี่ยนชีวิตพลิกดวงพลิกชีวิตเลยได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออซึ่งตอนนั้นเราไม่มีมันนี่เลยไม่มีปัจจัยเลย เราก็เลยอ้าวตั้งจิตตั้งใจกับตัวเองว่า อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสั่งแบบเก็บปลายทางไปเนาะบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งร้อยบาท จากหนึ่งจากหนังเทียมไปใบแรกหนังเทียมไป ซึ่งใบเนี้ยหนังเทียมใบเนี้ยยังอยู่ ยังอยู่สีแดงเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าจะเอามาให้ดูสีแดงหนัง พี ยู นะคะ ยังมีลายเซ็นคนกิ่งติดไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ยังหอมอยู่เลย อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าพิชามีน้ำหอม มีมนต์พิชาก็เลยจะฉีดทำความสะอาด มีไอตัว เช็ดทำความสะอาดกระเป๋าพิชาก็จะเช็ดทำความสะอาดตลอด เก็บไว้ในในกระเป๋าในกล่องใส่กล่องไว้ พิชาเป็นคนที่ประเภทแบบ ทุกคนก็น่าจะเป็นดูเรื่องราวชีวิตของคนนี้แล้วเราก็จะไปไปเสาะไปเสาะไปแซะดูว่าเขาเป็นใครวะเขาทำอะไรเขาอะไรยังไงอืมซึ่งแบบพอเราไปเจอเรารู้สึกแบบชื่นชมแล้วคุณกิ่งเป็นคนพูดเพราะพูดเพราะแล้วเป็นเป็นคนที่บอกเล่าเรื่องราวจากจิตวิญญาณได้แบบ number one นะคะได้แบบว่าเข้าถึงอะเรารู้สึกว่าเออทำไมฉันศรัทธาผู้หญิงคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยก็เลยแล้วเชื่อไหมเลิกงานจะต้องมาเข้าไลน์คุณกิ่งดูทุกวันอะแต่เนี้ย พอพอเราพอห้าปีที่เราเป็นตัวแทนมาแล้วเราต้องมาทำธุรกิจตรงเนี้ยช่วย ช่วยน้องอะมันก็เลยรู้สึก กูหายไปไหนมาวะเออแต่ในความที่เราหายไปอ่ะเขายังคงเดินหน้าและคง ไปเรื่อยๆไปไกลมากเลยตอนเนี้ยจนบางทีลูกค้าทักมาพี่ต้องบอกลูกค้าคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายไปตามหาของอันนี้ให้นะคะเดี๋ยวพี่ชายไปดูให้เออพี่ชายก็จะทักหาแม่อ้อทักหาทักหาพี่ก้อยตลอดอืมว่ามีของตัวนี้ไหมมีชิ้นนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเราก็จะใช้แบบนี้เอาเนาะเพราะว่าช่อง YouTube เราที่เราสร้างไว้มันยังคงรันอยู่แล้วเชื่อไหมว่าตอนเนี้ยที่พี่ชายทำช่องอ่ะ ก็กลับมารันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ลูกค้าก็เข้ามาดูเยอะขึ้นอืมเข้ามาดู เพิ่มเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนี่นี่แหละสิ่งที่เราเคยอธิษฐานไว้สิ่งเราเคยคิดไว้มันใกล้แล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วเธอต้องกลับมาแล้วพิชาเธอต้องกลับมาแล้วเธอเหมาะกับการเป็นสายมูยิ่งนักแล้วเธอไม่ควรไปทำอย่างอื่น <laughs> นะแล้วทุกวันนี้หนูจะบอกว่า หนูซึมซับมาไงคือแบบว่าให้ดูดูตัวเลขเวลาหนูทำอะไรหนูก็จะบวกลบตัวเลขให้มันลงตัวเลขที่แบบเป็นเลขการเงินอะไรเงี้ยเลขสองอะไรเงี้ยเลขเออสี่หกสองเงี้ยคือเราไม่รู้หรอกว่ามันถูกหรือมันผิดแต่เราเป็นความเชื่อนะคะมันเป็นวิจารณญาณที่ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังวิชานะคือเป็นความเชื่อที่เราเชื่อว่าเลขตัวนี้มันดีอ่ะเลขตัวนี้มันโอเค เลขตัวนี้มันเหมาะกับฉันดังนั้นอ่ะ เราก็เราก็จะยึดที่เลขนี้เวลาเราคำนวณอะไรเราก็จะเอาตกเลขนี้คือดีอะไรอย่างเงี้ยเออนะแล้วก็ ชีวิตก็เดินทางมาจนแบบจนวันนี้ก็ถือว่าดีอ่ะสิ่งที่เราศรัทธามาก็ถือว่าดีนะคะแล้วก็ ที่มองนาฬิกาเดี๋ยวไม่ใช่มองเวลานะมองแบตเตอรี่ <laughs> อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งอ่าพอใช้กระเป๋าคุณกิ่งไปเรื่อยชีวิตมันก็ดีขึ้นมันก็ไม่ติดไม่ขัดทุกคนเราคุณกิ่งบอกว่าให้เราสวดมนต์สวดคาถาบทนี้สวดมนต์นี้ตอนอาบน้ำให้เราท่องอ่าพุทธังนำเงินธรรมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะพี่ชาก็ทำมาตลอดชีวิตจะดีไม่ดีพี่ชาก็คิดว่าดีมันต้องดีว่ะมันต้องดีเนี่ยไม่มีอะไรติดขัดหรอกถ้าเราไม่คิดให้มันติดมันขัดอืมมันไม่มีอะไรแย่ถ้าถ้าถ้าเราไม่คิดให้มันแย่ดังนั้นพลังบวกในตัวเรามันต้องมี นะคะแล้วพอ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 เป็นอย่างเงี้ยเราก็สบายใจแล้วเวลาที่เราสบายใจเราก็ทำอะไรอย่างมีความสุขกระเป๋าทุกใบที่พี่ชาได้มาพี่ชาได้มาจากอ่า การขายแบรนด์ เค เค นะก็คือตอนช่วงปีใหม่ทุกๆปีใหม่ พี่ชาก็จะไปรับหิ้วหิ้วกระเป๋าได้ทีสามสิบสี่สิบห้าสิบใบเราก็รับหิ้วมานั่นก็คือเป็นโบนัสของเราที่เราเอาไปเอากระเป๋าอีกใบหนึ่งมันตอนแรกจากที่เราคิดว่าเราไม่มีเงินซื้อเดี๋ยวเราก็มีเงินมีเงินเข้ามาเองโดยที่แบบ เออมันเป็นจังหวะนะคะเหมือนวันเนี้ยจากที่คิดว่า เฮ้ยจะหาเงินมาจากไหนก่อน เออแบบไงจะเอามาจากไหนก่อนนี่แหละ เราก็ขยันทำตั้งใจทำเราก็ทำของเราไปทำหัวทิ่มหัวตำไปเหมือนที่เคยทำทำนั่นแหละค่ะนะคะเดี๋ยววันหนึ่งมันก็เป็นของเราเองมันก็ได้มาเองได้มาโดยที่แบบว่าเกิดจากการลงมือทำของเราเองไม่มีสิ่งไหนได้มาถ้าเราไม่ลงมือทำอืมนะขายขายกระเป๋ามีกระเป๋าหลายๆใบแล้วไปไหนก็คือแบบว่า พิชากับแม่เป็นคนเกิดวันเดียวกันคือวันพฤหัส พิชาก็เลยเอาให้แม่ไปใบหนึ่ง เป็นใบสีน้ำตาล หนังแท้ ใบนั้นเป็นรุ่นกระดุมหนังแท้สีน้ำตาล ใช่ แล้วก็ แล้วก็ให้พี่พี่พี่ที่รู้จักกันพี่ที่ที่อยู่ที่เนี่ยค่ะคือแบบเออก็ก็เคารพแกเนาะแล้ววันวันนั้นก็เลยแบบเออแกก็เกิดพฤหัสเหมือนกันก็เลยให้ใบสีทองแกไปใบหนึ่งสีทอง พี ยู สวยมากซึ่งใบใบสีทองมีเรื่องเล่าก็คือพี่ชาลูกค้าน่ะจองไว้จองไว้แต่ว่าลูกค้าน่ะไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันน่าจะด้วยบุญไม่สัมพันธ์นะคะเออลูกค้าจองไว้แล้วก็ ติดโน่นติดนี่ติดนั่นอ่ะพี่ชาก็เอาคืนหิ้งไว้พี่ชาก็บอกว่าอันนี้ของลูกค้าวันหนึ่ง ถ้าเป็นของพิชาขอให้พิชามีช่องทางที่จะพิชาจะได้ใบนี้มาโดยที่ไม่เดือดร้อนเงินตัวเองอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็มีจริงๆอ่ะลูกค้าก็ไม่เอาแต่ว่าพิชาก็มีเงินมาอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะมารับกระเป๋าใบนี้เออมันก็มันก็เป็นเรื่องเล่าแบบมันเป็นเรื่องที่เห็นไหมพิชาเหมาะกับสายนี้เพราะพิชาสามารถบอกเล่าได้ว่า อะไรยังไงคือเราเข้าถึงอ่ะมันถึงขั้นที่ว่า มัน ทุกอย่างมันต้องดูโฉลกจริงนะอย่างทุกวันนี้ที่ปังบอกเคล็ดลับเลยว่าพี่จะเช้ามาพี่จะเปิดไลน์ไลน์ที่เราเล่นกันเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาจะมีดูดวง เราก็จะดูว่าวันนี้เราควรใส่สีอะไร อย่างน้อยๆมันก็เป็นความความ ความอุ่นใจทุกคนว่าเออวันนี้กูต้องปังเว้ย สีกูได้ละอืมอะไรเงี้ยเออ เอางั้นเลยนะคือวันนี้เขาให้ใส่สีม่วงดำ เขาบอกว่าสีม่วงดำเป็นสีความร่ำรวยวันอาทิตย์เนาะวันนี้วันอาทิตย์ก็คือม่วงดำความร่ำรวยแล้วก็ชมพูได้ชมพูชมพูบานเย็นสีขาวสีครีมได้อ่ะเราก็เลยเน้นไปที่ดำม่วงนาฬิกาเรือนนี้ค่ะมันสามารถปรับ ปรับ หน้าปัดได้เราก็จะปรับมันตลอดที่เขาบอกว่าวันนี้ต้องสีอะไรวันนี้ตอนแรกใส่ถุงเท้าสีม่วงแต่ว่ารู้สึกว่าไม่เข้ากับชุดเท่าไหร่เราก็เลยเอาถุงเท้าสีขาวก็พออะไรเงี้ย ทุกคนฟังแล้วจะคิดว่าอีนี่งมงายว่าบ้าบออะไรก็ไม่รู้ แต่มันช่วยได้นะ ลองดูลองดู แม้กระทั่งเนี่ยเราถูกโฉลกสีไหนใช่ไหมกระเป๋าสตางค์เนี่ยสำคัญมาก ใช่อยู่ว่า คุณคุณเพื่อนๆทั้งหลายใช้กระเป๋า ฉันชอบใบเนี้ย ฉันก็ใช้ใบเนี้ย อ่านั้นทำถูกค่ะ ชอบใบนี้ก็ควรใช้ใบนี้ เพราะมันจะมีความสุขเวลาใช้ อ่ะแต่เพิ่มเติมไปอีกนิดนึง ถ้าเราชอบชอบอย่างมีโฉลก ชอบอย่างถูกโฉลกถูกหลักฮวงจุ้ย มันจะทำให้เงินในกระเป๋าเราเพิ่มพูนขึ้นไปทวีคูณนะคะ พูดดีไหมพูดดีไหมอ่ะ ดังนั้น เคล็ดลับทำไมเราต้องเป็นของขลังมีระดับเครื่องประดับมีมนต์เพราะว่ากระเป๋าสตางค์เศรษฐีของคุณกิ่งไม่ไม่ใช่กระเป๋าสตางค์แบบ ธรรมดาไม่ใช่แค่กระเป๋าสตางค์แค่เราชอบแต่เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มีกลิ่นหอมเทวดาชอบนะคะเทวดาชอบแล้วก็ เป็นกระเป๋าสตางค์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีดวงตาสัญลักษณ์พิเศษมากคือดวงตาเศรษฐีซึ่งใครก๊อปไปก็ไม่ปังเหมือนคุณกิ่งหรอกนะจ๊ะเออดิฉันบอกได้เลยนะคะกระเป๋าสตางค์เศรษฐีนะคะ อ่ะจะมีดวงตาแบบนี้นะคะ ใบนี้มีทางข้างหน้าเห็นไหมจะเป็นดวงตาบนแบงค์วันดอลลาร์และข้างหลังจะระบุด้วยเลขสี่หกสองนี่แหละคือความปังไม่เชื่อก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมน้องกิฟสวัสดีค่ะในการรับฟังและรับชมนะคะและด้านในเขาก็จะมีหลักของกระเป๋ามีหลักตามฮวงจุ้ยว่าเรานะคะกระเป๋าเราต้องมีช่องใส่บัตรข้างละ เอ่อเอ่อช่องใส่บัตรหกช่องนะคะอันนี้ก็จะมีช่องละสามนะคะแล้วก็ มีด้านในอีกปังทวีคูณเลยจ้ะ ใบนี้เป็นของแฟนใบนี้เป็นของแฟนพิชาและนี่นะอวดนิดนึงมียันด้วยนะเออมียันด้วยนะ เอาหมดอะลงของอะขอให้บอกอะไรที่ปังทำหมดจ้าไม่ติดไม่ขัดจ้านะคะแล้วก็ ถือว่าดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง บางคนอาจจะบอกว่า เอฟกระเป๋าไปต้องเยอะ ทำไมไม่เห็นได้เงินเลยไม่เห็นได้ถูกหวยเลยไม่เห็นนู้นเห็นนี้เลยคุณถ้าจะถูกหวยนะมันต้องใช้บุญบุญญาวาสนาเก่าด้วยนะมันไม่ใช่แบบว่าเราซื้อกระเป๋าปุ๊บถูกหวยปั๊บมันต้องมีเหตุนะมีแรงจูงใจมีจากบุญเก่ามาด้วยนะคะเออนะคะเราก็ก็เลยบอกว่าถ้ามันไม่ได้ดั่งใจนี้พี่จะพูดเสมอกับลูกค้าของพิชาทุกๆท่านนะคะว่าถ้ามันไม่ได้ดั่งใจ อ่าสิ่งที่เรา ได้อะมันคืออะไรล่ะเราลองย้อนกลับไปสิอ้าวไม่ได้เงินแต่เราได้งานไหมไม่ได้งานแต่เรามีบ้านมีที่อยู่อาศัยที่เราไม่ติดไม่ขัดไหมอยู่สุขสบายไหมอืมมีคนเกื้อหนุนเราในทุกทิศทุกทางไหมนี่แหละเออมันก็จะเป็นความโชคดีมาจากทุกทางพี่ชาไม่ได้ ไม่ได้แบบ ถือเครื่องรางคุณกิ่งแล้วพี่ชามีเงินล้นพ้นมหาศาลจนพี่ชาแบบปลดหนี้ปลดสินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นแต่พี่ชามีเครื่องรางของขลังคุณกิ่ง ใน ด้านอื่นๆ ช่วยพี่ชาในด้านอื่นให้พี่ชาไม่ ตกไม่ทุกข์ไม่ยากให้พี่ชามีงานที่ดีทำนะคะมีเจ้านายดีๆให้มี <coughs> มีเพื่อนร่วมงานดีๆมีคนดีๆรักและเอ็นดูเราอยู่เสมอ อืมแล้วก็พ่อแม่เราไม่ลำบากอืมนะคะ ทุกคนในครอบครัวเราอยู่สุขสบายอันนี้เราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องดีนะคะที่เทวดาก็เอ็นดูเราเออแล้วก็สิ่งที่จะต้องทำอยู่ตลอดก็คือการสวดมนต์สวดมนต์ถ้าคุณไม่มีเวลาที่จะสวดก่อนนอนจริงๆคุณก็เปิดบทสวดในทุกๆเช้าก็ได้ที่ร้านของเราหรือตอนเช้าที่บ้านของเราให้เข้าให้คือแบบว่า เราหรือสวดอยู่ในใจก็ได้พี่จะเป็นคนที่สวดมนต์อยู่ในใจหมายถึงว่า บทคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยจะสวด อันนี้พี่ชาก็ได้มาจากที่วัดป่าเมืองเหืองก็คือจะมีบทนะโมเม นะโมเมกับคาถาจักรพรรดิที่แบบเราแบบเออเราสวดได้ในใจ ดังนั้นการสวดมนต์ไม่ได้เลือกสถานที่ไม่ได้เลือกวันและเวลาสวดได้เลยนะคะไม่ไม่ไม่ต้องฉันจะต้องมานั่งปฏิบัติธรรมในห้องพระก็ไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าทำได้ก็ดีนะคะซึ่งสิ่งสิ่งเนี้ยพี่จะได้มาจากคุณกิ่ง ตั้งแต่รู้จักคุณกิ่งมาฉันก็รู้เลยว่าเออที่ฉันมีทุกวันนี้มองย้อนกลับไปสิที่เธอมีทุกวันนี้เธอเธอมีสติทุกวันเนี้ย เธอรู้จักขอพรทุกวันเนี้ยก็เพราะคุณกิ่งนำทางดังนั้นวันนี้ขอบคุณคุณกิ่งผ่านช่องทางนี้นะคะว่าหนูขอบคุณมากที่คุณกิ่ง จุดประกายอีกครั้งหนึ่งในวันที่คุณกิ่งแจกแคมเปญนี้ให้กับตัวแทนและลูกค้าทุกๆคนแม้วันนี้เราจะไม่ได้แบบตัวแทนจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราคือลูกค้าคนหนึ่งที่ซื้อของคุณกิ่งมาและใช้ของคุณกิ่งมาอย่างจริงร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่แบบว่าเรากล้าพูดได้เลยว่าเออชีวิตที่ดีขึ้นเพราะสิ่งนี้นะคะอะไรหลายๆอย่างในในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยศรัทธาอืม ด้วยศรัทธาจริงๆอ่ะวันเนี้ยที่ทำไปอ่ะถ้าถ้ามันหมดแคมเปญนี้แล้วอ่ะก็ไม่ใช่จะหยุดทำนะก็จะทำไปเรื่อยๆเพราะเรารู้สึกเราได้เริ่มแล้วเราได้ทำแล้วแล้วเราก็ได้มีเพื่อนมี connection เข้ามาเพิ่มมากขึ้นหนูหนูจะให้ดูช่อง YouTube หนู หนูจะให้ดูช่อง YouTube หนูนะ อะไรที่แบบเราเราคิดว่าเราเดินทางผิดอะไรที่เราเราคิดว่าเออมันไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับเราเราก็แค่วางวางลงแล้วเราก็ เออสงบจิตสงบใจแล้วก็ตั้งสติแบบหนึ่งแล้วก็เดินใหม่แค่นั้นแหละค่ะชีวิตไม่มีอะไรยากแต่อย่าทำให้มันยากอืมพี่ชาเป็นคนไม่ทำชีวิตให้มันยากนะแม้จะทุกข์แค่ไหนพี่ชาก็ไม่เคยจะแบบว่า อืมกูทุกข์ใจมากกูต้องนั่งร้องไห้วันละสามสี่ชั่วโมงสามสี่เวลาหลังอาหารเนี่ยก็ไม่ถ้าทุกคนเสิร์ชไปที่ของขลังมีระดับเครื่องประดับมีมนต์ทุกคนจะเห็นช่องของพิชานี่ไง เห็นไหม นี่อันนี้จะเป็นช่องของพิชา ตัวช่องนี้จะเป็นช่องที่โฆษณาเข้าแล้วนะทุกคนคือแบบวุ้ยภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะอ่าตัวนี้ช่องนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับ อ่าเคล็ดลับเรียกเงินค่ะแบบฉบับคุณกิ่งที่พิชาลงไว้นะ คือดีมาก เดี๋ยวเข้าไปก่อน คนดูสามพันเจ็ดแล้วอะเออ อ่ามันชื่อช่องว่า เค เค พิชามีมนแล้วนะคะช่องนี้ก็คือพิชาผู้ติดตามก็พันพันหนึ่งร้อยสามสิบแล้วอุ้ยขึ้นแล้วอะเมื่อเช้ายังแค่พันหนึ่งร้อยยี่สิบหน่อยๆเองเนี่ยแล้วก็ตัวกำไลตัวนี้นะเป็นกำไลตะกรุดอวนกำไลตะกรุดอวนนะคะทุกคนอวน แหเขาเชื่อว่าเมื่อดักปลาได้แล้วดักกุ้งหอยปูปลาได้แล้วก็จะสามารถดักเงินดักทรัพย์เรียกเงินเรียกทรัพย์ได้อืมดังนั้นตัวนี้ลูกค้าก็จองมาเยอะนะคะจองมาเยอะซึ่งคุณกิ่งมีมีไม่เยอะชิ้นก็ทำตามจำนวนของของอวนและแหที่ที่ทำที่มีนะคะทุกคนดู คือแบบมันมันมหัศจรรย์ทุกชิ้นก็จะบอกเลยแล้วจะไปค้นเจอตัวนี้เจอตัวนี้ นี่ ตัวนี้มีเรื่องเล่าทุกคนตัวนี้มีเรื่องเล่าตัวนี้เป็น เชือกเทียนเศรษฐี สมัยที่เป็นตัวแทนคุณกิ่งได้สองปีแล้วมีน้ำตากับตัวนี้เพราะว่าตัวเนี้ย พี่ชาน่ะเสียน้ำตากับตัวนี้เพราะมีความแบบเข้าใจผิดตอนนั้นเราเราด้วยความที่เรารักรักบอสมากรักบอสบอสเนาะบอสกิ่งก็รักแล้วก็แบบว่า เออแล้วลูกค้าพูดมาเหมือนแบบเราเป็นแบบพวกที่แบบต้มตุ๋นหลอกลวงอ่ะทำไมคิดราคานี้อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเราบอกตอนนั้นจะมีบุญกฐินซึ่งเราบอกว่าเราอ่ะอ่า เส้นนี้เป็นเส้น limited มากๆเออเส้น limited มากๆถ้าลูกค้าอยากได้นะก็คือบูชาเส้นนี้เราก็แจ้งไปแล้วนะว่าเออบูชาเส้นนี้แล้วก็เราจะเอาเงินส่วนหนึ่งอะไปทำบุญอืมร่วมบุญกฐิน แล้วก็เกิดดราม่าอะไรก็ไม่รู้แล้วหนูก็เลยแบบเสียใจว่าเฮ้ยเจตนาหนูหนูไม่ได้แบบจะเอาเงินลูกค้ามาแบบ เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะเออแล้วหนูก็เลยเออไม่เป็นไรหนูก็เลยบอกว่างั้นลูกค้าไม่ต้องโอนค่ะ อืมเดี๋ยวเส้นนี้หนูไม่ปล่อยใครแล้วหนูก็จะเอาไว้เองหนูก็เก็บไว้เองจนจนบัดนี้นะคะ จนบัดนี้แล้วก็แบบขลังมากเส้นนี้ขลังมากเส้นนี้เป็นอ่า <coughs> เป็นเชือกเทียนแล้วก็ข้างในจะเป็นตะกรุดสาลิกานะคะเป็นตะกรุด ไม้เนี่ยอืม ทุกคนมันมีคุณค่าทางใจนะทุกชิ้นเลยแล้วตอนย้ายบ้านมานี่ใช่ไหมย้ายบ้านมาอุดรเราก็ หอบของทุกอย่างมาแต่บางทีอะเราไว้ตรงไหนมั้งเราก็จำไม่ได้อะจริงๆมันหลายทิศหลายทางอยู่กับบ้านป้าก็มีอยู่ตรงนี้ก็มีแล้วมันจะมีกล่องนึงเป็นกล่องดำเป็นกล่องแล้วพี่ชาก็เลยไปเปิดดู ก็จะมีทั้งแหวนเดี๋ยวจะเอามาอวดนะเดี๋ยวจะเอามาคุยกันในไลฟ์นะก็จะมีทั้งแหวน ทั้งต่างหูพยันบอกหน้าบาทตอนนั้นฮิตมากปังมากเออขลังมากคือแบบว่าเรียกทรัพย์บ่วงนาคบาทอะคือแบบ สุดๆจริงๆลูกค้าถามหาเยอะนะคะซึ่งไม่มีของแล้วอืมนะไปที่ช็อปก็ไม่มีนะอืมนั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่า เออเนี่ยเนี่ยกำไลสาริการุ่นเนี้ยของพิชาก็มีนี่ นี่ แต่ตัวเนี้ยเป็นรุ่นใหม่ตัวเนี้ยเป็นกำไลสาลิกาที่ใช้อ่าใช้อวนแล้วก็แล้วก็อีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นตะกรุดยันเกาะเพชรนะคะ นั่นแหละ เนี่ยแล้วที่โพสโพสมาน่ะคือเราก็แบบ เนี่ยคลิปทุกคลิปสมัยนั้นน่ะคือแบบทำแบบด้วยความแบบ เออปรับปลื้มทุกคลิปแล้วเราก็ทำไมไม่ทำต่ออ่ะเออแล้วจะหยุดทำไมอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่แบบว่าคุณมีความสามารถคุณพิชาคุณมีศักยภาพถูกไหมคะดังนั้นเราก็อย่าหยุดสิอย่าอย่าหยุดยั้งความฝันของเราเราต้องไปให้มันสุดไปจนแก่จนเฒ่าเลยจนไลฟ์สดไปจนแก่จนเฒ่าเลยพอทุกวันนี้เห็นเห็นอะไรรู้ว่าเห็นผู้เฒ่าผู้แก่นะ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็ยังเล่นเรียวกันเขาก็ยังมานั่งทำคลิปยังมาไลฟ์สดขายของยังอะไรเงี้ยเราก็เลยเออแล้วเราอะเราก็ยังไม่แก่ปะเราก็แค่สามสิบเจ็ดเองอืมดังนั้นก็ทำไปสิ จะขายอะไรก็ขายไปสินี่แหละขายความเป็นตัวตนขายของขลังไปกับคุณกิ่งนั่นแหละกระเป๋าสตางค์เศรษฐีเนี่ยมันดีที่สุดแล้ว มันดีกว่าที่คิดนะคะทุกคน เนี่ยเวลาพูดแล้วก็ลงไม่ได้ น้ำไหลไฟดับพูดแล้วลงไม่ได้อีหลี นะวันนี้ก็ฝากไว้นะฝากเคเคพิชามีมนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนอีกครั้งนะคะเอ่อใครที่แบบว่าอยากสั่งซื้อสินค้าหรืออะไรยังไงก็ทักได้นะคะ ทักสอบถามกันได้เนาะ inbox เข้ามาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ก็มีทุกช่องทางเนาะให้เราขายของคือดีมากเลยอ่ะอืม โพสอะไรไปก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบมีคนดูโพสอะไรไปก็แบบยอดยอดวิวเยอะจังเลยอะไรเงี้ยเออแต่ตอนนี้ยอดวิวก็อยู่ที่กับแฮชแท็กด้วยนะถ้าเราติดแฮชแท็กแฮชแท็กที่ที่แบบปังๆอ่ะยอดวิวก็เยอะพี่ชาลงในช่องช่อง ทีทีอ่ะเออ โห ยอดวิวแบบขึ้นวุบวุบวุบเลยอ่ะอืมเพราะว่าเราติดแฮชแท็กไงเราติดแฮชแท็กแล้วสำหรับแคมเปญนี้นะคะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่แบบสนใจนะแบบอยากมีรายได้นอนอยู่บ้านก็มีรายได้แล้วอะไรเงี้ยมีโทรศัพท์เครื่องนึงคุณก็มีรายได้แล้วก็เพียงแค่คุณน่ะเข้ากลุ่มเนาะเข้ากลุ่มของคุณกิ่งแล้วก็ โพสต์ค่ะโพสต์วันละ วันละห้าคลิปนะคะขั้นต่ำคือห้าเอ้ยห้าโพสต์นะคะเราก็จะได้ไปโพสต์ละห้าบาท ห้าบาทแล้วก็ โพสต์นั้นก็ต้องติดแฮชแท็กแฮชแท็กของขลังมีระดับเครื่องประดับมีมนต์คุณกิ่งมี ของขลังมีระดับเครื่องประดับมีมนต์กิ่งมีมนต์กระเป๋าสตางค์สายมูกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์สายมูกระเป๋ารายการแฉมาแรงขายดีแฮชแท็กมีแค่นี้นะคะก็ติดลงไปนะคะแล้วเราก็จะส่งทำการส่งการบ้านทุกวัน นะก็คืออันนี้มันก็แบบเป็นไฟให้เราเนาะให้เราลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เราห่างหายไปแล้วก็ถามว่าได้เงินไม่ได้เงินอันนี้จริงๆไม่ซีเรียสแต่เราแค่รู้สึกว่าเออมันดีกว่าปล่อยโอกาสนี้ไปแม้ว่าแคมเปญนี้จะหมดไปในสองเดือนนี้หรือแบบ หรือแบบ ยกเลิกไปหรืออะไรไงเงี้ยเออเราก็ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราถือว่าเราทำเราก็ได้กับตัวเราเรามานั่งพูดเบาๆแวบๆเงี้ยเราก็ได้กับตัวเราถูกไหมคะเออคนที่ได้คือเรานะคะแล้วก็ไม่มีอะไรเสียมานั่งพูดหน้าจออย่างนี้อืม ใครที่ <coughs> ติดตามอยู่ก็ ก็ติดตามกันต่อไป <laughs> นะคะเรายังคงเป็นแม่พิชาคนเดิมนะคะแม่พิชาส่วนพิชานะคะแม่พิชานั่นแหละค่ะแล้วก็เอ่อ แล้วก็ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอุดรก็แวะมาหาได้แวะมาได้นะมาที่นี่นะร้านยูเซ็นเตอร์อุดรธานีนะขอฝากไว้นิดนึงนะคะเป็นร้านร้านล้างอาชีพนะคะสะอาดทุกซอกทุกหลืบจริงๆนะคะจริงๆอยากไปไลฟ์ในเพจร้านมากเลยนะ <laughs> มีความอยากไลฟ์ในเพจร้านแต่กลัวแบบ กลัวแบบพูดอะไรไปแล้วไม่ถูกอกถูกใจเจ้านายอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ไลฟ์ดีกว่า เออเรามาไลฟ์ช่องเราดีกว่าเนาะอืมนะคะก็อ่าร้านยูเซ็นเตอร์อุดรธานีเปิดบริการแปดโมงนะคะถึงสองทุ่มนะคะรับรถคันสุดท้ายนะคะก็คือหนึ่งทุ่ม อ่าหนึ่งทุ่ม แล้วก็นวดก็มีมีบริการนวดสปานะคะ แบบแบบเพื่อสุขภาพนะทุกคน แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย อืม ใครมาก็ครบเลยค่ะ จบที่เดียวนะคะ ใครอยู่ดอนแวะมาทักทายกันได้นะคะ มาที่นี่ได้เลยนะ ลูกค้าอุดรก็มาได้นะคะ มาสอบถามได้ที่นี่ได้เหมือนเดิมนะคะ รับหิ้วเหมือนเดิมนะคะ อืม พี่ชามีช่องทางในการส่งให้นะคะ วันนี้ก็น่าจะได้โบกมือ bye bye สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนแล้วกลับบ้านก่อนนะ ลูกสาวรออยู่ พูดพูดติดขัดอะไรใดๆการใดหรือพูดพาดพิงใครกราบขออภัยนะที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไฟติดและ ไฟติดและ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันทีๆเจอกันเรื่อยๆนะจ๊ะ จุ๊บๆนะคะ ยังคงเป็นพิชาคนเดิมนั่นแหละค่ะ <coughs> เอ้าน้องที่รู้จักกันพิชาก็คือพี่จ๋านะ คนเดียวกัน เดี๋ยวเอ๊ะคู่แฝดหรือเปล่านะ <laughs> คู่แฝดหรือเปล่านะพี่จ๋านั่นแหละ พี่จ๋าในนามวงการแม่ค้าออนไลน์คือ พี่พิชชานั่นเองนะคะ พูดน้ำไหลไฟดับผิวน้ำเนี่ยคอแห้ง อืม เก็บก่อน เก็บของขลังก่อน แหมใบนี้ก็แบบกระเป๋าตุงเห็นไหมอืม เงินไม่ขาดแต่เงินเขานั่นเอง <laughs> เงินเขาเราเก็บดูแลนะคะ เงินไม่ขาดเลยจริงๆ เย้ แล้ววันนี้พิชาก็ประสบความสำเร็จหนึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ก็คือไม่ได้แบบพูดของขลังเครื่องรางทั้งหนึ่งชั่วโมง ก็ไม่เป็นไรเนาะ เปิดประสบการณ์เรา เปิดประสบการณ์ใหม่กับเฟซใหม่เฟซนี้ ครั้งแรกกับการไลฟ์สดที่เฟซนี้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ